สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกเช้าหนึ่งนะครับที่ ผมมาถึงยังที่หมายที่กรุงเทพนะแล้วก็ ไปทำธุระเสร็จแล้วนะก็เลยขากลับก่อนที่จะไปตลาดไทนะครับ ก็มา แวะนะครับที่วัด นะตอนนี้ผมอยู่ที่วัด ปากน้ำภาษีเจริญนะ จะให้ดูนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญ นี่เลยครับ จุดเด่นนะครับนะของวัดนี้ก็คือนี่เลยครับ นี่เลยองค์พระพุทธรูปนะครับโอ้องค์ใหญ่มากเลยนะ แล้วก็มี ด้านนี้นี่เป็นอะไรเนี่ยมหาเจดีย์นะครับนี่ นะฮะ ก็วันนี้พาเพื่อนๆนะครับเมื่อวาน ก็เดินทางมาก็แวะ ที่ สถานตากอากาศบางปูนะ แล้วก็ วันนี้มากันที่วัดปากน้ำนี่ครับนี่ไง อันนี้คือเป็น น่าจะเป็นรูปเจ้าอาวาสหรือเปล่า นะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำนะ ไปเดี๋ยวผมพาไปเดินชมกัน ก็ไหนๆก็มายังกรุงเทพแล้วนะก็เลย หาที่แวะนะครับนะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ แต่ หลักๆเนี่ยจะไปที่ตลาดไทนะ แล้วก็เมื่อคืนก็นอนพักที่กรุงเทพนะนอนพักบ้านคนรู้จักนะบ้านเพื่อนไป นี่ครับนี่ไง นี่วัดปากน้ำ โอ้ ดูสิ รูปองค์ใหญ่มาก ด้านหน้าเนี่ยก็มีเหมือนเขาถ่ายทำรายการอะไรกันอยู่ นะฮะ เราก็เป็นช่องเล็กๆนะก็ อาศัยมา ท่องเที่ยวนะครับนะเก็บคลิปให้เพื่อนชมกันนี่ครับโอ้โห พระพุทธธรรมกายเทพมงคล ดูสิ เขาใช้รถนะครับคอยถู นั่งขับรถแล้วก็ใช้ผ้าถูนะครับนะไปตามทางไปด้วย นี่เลยครับโอ้ดูพุทธรูป โอ้ใหญ่มากเลยครับ นะ อาจจะพอๆกับที่วัดอะไรนะ วัดม่วงหรือเปล่าที่อ่างทองนะผมว่า โอ้ดูสิ พระพุทธธรรมกายเทพมงคลนะครับ ไป เดี๋ยวไปเดินชมกันต่อ ก็มาแต่เช้านะผม นี่มาเช้าเลย ศาลาสด นี่คือศาลาอะไรสักอย่าง นะครับ ทีมงานด้านหน้าผมเนี่ยเห็นเขาถ่ายอะไรกันอยู่ เหมือนแบบมาจากต่างประเทศนะเกาหลีหรือญี่ปุ่นสักอย่างมาถ่ายทำ <laughs> นะโอ้ดูสิ ศาลา โอ้นะสวยงามนะ โอ้วัดปากน้ำนี่เป็นวัดที่ใหญ่มากใหญ่มากเลยนะครับพื้นที่กว้างขวาง โอ้นี่มันต้นอะไรต้น อะไรกันเนี่ยนี่มันรากมันเหรอ ฮะ ใช่ไหมครับเนี่ย โอ้ใบอย่างนี้มันคุ้นๆนะแต่นี่มันต้นใหญ่มากเลยนะแล้วก็รากมันออกมา ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเช้านะผมเข้ามา ประมาณน่าจะ 8:30 แล้วแหละนะก็จะดูยังดูเงียบๆอยู่นะ ญาติโยมยังไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่กันนะครับ อ๋อดูสิ นี่ก็เป็นอะไรเนี่ยอุโบสถหรือเปล่า นะครับ ก็เป็นวัดที่อยู่ใจกลางกรุงเทพนะ เมื่อกี้ก่อนเข้ามาก็โอ้รถเยอะเหมือนกันช่วงเช้านะครับ ครับวันนี้ก็มาอยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพนี่เองนะครับ นี่ก็คือนี้ นะ องค์ใหญ่มากนะครับนะพุทธรูป ภายในวัดเขาดูสะอาดสะอ้านนะแล้วก็ ระเบียบเรียบร้อย เงียบสงบดีนะ แม่ผม ถูกใจมากเลย ใหญ่โต ก็มาถ่ายในจุดหลักๆนะซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วก็ด้านหน้าที่เป็น พระมหาเจดีย์นะครับ นะสวยงาม ก็เป็นบริเวณรอบๆวัดนะ พามาเดินดูตรงบริเวณ รอบๆตรงนี้ด้วยกันนะ ลมเย็นดีนะครับแถวนี้ นี่เลยตรงนี้เป็นด้านหลังองค์พระนะตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้คืออะไร นี่ก็คือพระตะเคียนนะ ไม้ตะเคียน ขึ้นไปดูดีกว่า เป็นคล้ายๆไม้ตะเคียนนะครับ จุดนี้จะเป็นสวน เขาจัดสวนไว้นั่งพักผ่อนแล้วนี่เลยครับนี่เลย ตรงนี้เป็นคลอง ดูสิมีคลองด้วยนะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าคลองอะไรนะ คลองภาษีเจริญหรือเปล่าตรงนี้นะครับ แม่บรรยากาศดีนะ บ้านริมคลองนะครับนะ บรรยากาศดีมากเลย นะบรรยากาศร่มรื่นนะครับเนี่ย มาเดินทางมายังวัดนี้ก็มาทำบุญ นะครับขอพรกันก็มานั่งพักผ่อนกันได้นะ บรรยากาศดีก็มีอีกมุมหนึ่งที่เขาจัดไว้สำหรับ เป็นสวนหย่อมนะ เพื่อที่จะญาติโยมมาเที่ยวกันก็มานั่งพักผ่อนกันได้ นะครับ นะบรรยากาศริมน้ำนะครับ ลมเย็น ริมคลอง นี่ผมก็เดินลัดเลาะมานะ ตรงนี้เป็นเจดีย์นะมหาเจดีย์ นี่ไงครับนี่เลยนี่ เอ๊ะนู่นด้านหน้านั่นวัดเหมือนกันไม่รู้วัดอะไรนะครับ นะมีพระพุทธรูปเหมือนกัน นี่บรรยากาศแม่นะ เรือ ก็มีนักท่องเที่ยวนะนั่งเรือแล้วก็ ชมบรรยากาศกันไป นะ เอาต่างชาติ <laughs> โอ้แจ่มเลย นะครับ หาชมยากนะบรรยากาศอย่างนี้ ริมคลอง เอ๊ะฝั่งก็มีวัดนะวัดอะไรไม่รู้เนาะ มีพุทธรูปด้วยนะครับ นะ ไปเดี๋ยวเดินชมกันสักหน่อยดีกว่านะ แล้วก็จะออกจากวัดนี้นะเพราะว่าเดี๋ยว อาจจะไปแวะยังจุดอื่นนะ ถ้ายังมีเวลาพอก็ว่าจะไปยังวัดสวนแก้วนะครับนะ วัดสวนแก้วพระพยอมนะครับหรือจุดไหนยังไงเดี๋ยวถ้า ผ่านจุดไหนแล้วก็จะอาจจะแวะก็ได้ถ้ามันแบบดูแล้วเข้าไปง่ายๆนะครับนะ แม่บรรยากาศริมน้ำนี่ นะมีบ้าน ริมน้ำศาลาริมน้ำก็ดีเหมือนกันนะบรรยากาศดี โอเคครับไปจะไปด้านหน้ากัน ตอนนี้ผมก็มาอยู่อย่างวัดสวนแก้วนะครับ จะ พาเพื่อนๆเดินชมนะครับนะ บริเวณของวัดสวนแก้วเขาก็ดูกว้างขวางนะครับ นะมีพื้นที่หลายจุดนะหลาย จุดหลายแผนกเลยทีเดียว จุดด้านหน้านี้จะเป็นโกฏิของพระพยอมนะแต่ไม่รู้ว่าพระพยอมจะอยู่หรือเปล่านะ วันนี้คนไม่ค่อยมากนะครับนะ คนไม่ค่อยมากแล้วก็ พื้นที่แถวนี้เนี่ยดูร่มรื่นดีนะ นะครับ นะสำรวจตะวันออกก็วันนี้มาถึงยังวัดสวนแก้วกันแล้วนะครับ วัดสวนแก้ว พระพยอมนะครับ แต่วันนี้ไม่รู้จะได้เจอ อาจารย์ หลวงพ่อพยอมหรือเปล่านะ ก็พามาเดิน ชมบรรยากาศแล้วกันนะครับ นะฮะบรรยากาศ อาจจะดูเงียบๆในวันนี้นะ ก็มีทางเดินกันไป วัดสวนแก้วนะอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับนะ เดี๋ยวผมไปดูทางจุดนู้นดีกว่า ฝั่งนู้นก็มีของขายนะครับนะ พวกสินค้าทางการเกษตรนะ หอมแดงเยอะมาก ต้นอะไรเนี่ย ต้นสา ต้นอะไรเต็มดอกอะไรนะ อ๋อจุดนี้เป็นจุดที่ หลวงพ่อพยอมท่านจะมานั่งรับมาเทศน์แล้วก็มา รับสังฆทาน นะจุดนี้ก็เป็นจุด ตู้สังฆทานนะครับนะมีสังฆทาน ที่จะทำบุญแล้วก็ถวายสังฆทานตรงนู้นเดี๋ยวทาง หลวงพ่อพระพยอมน่าจะออกมานะ เดี๋ยวรอหลวงพ่อออกมาผมจะ เก็บภาพนะครับ อันนี้ก็มีจักรยานอะไรนะ จักรยานสำหรับเอาไว้ปั่น เล่นหรือเปล่านะปั่นเดินปั่นชมวัดนะผมว่า ประมาณนั้น เป็นตู้บริจาคแล้วก็ เอาจักรยานไป ที่เที่ยวตลาดน้ำประชารัฐ บูสวนบัว ตลาดน้ำประชารัฐตรงไหนวะ นี่สวนบัว อยู่ไหนเนี่ย มีแผนที่นะครับนะเส้นทางจักรยาน อยู่ตรงไหนไม่รู้ตอนนี้ ก็มีสินค้าราคาถูก เดินชมสินค้าเกษตร นะ มะม่วง น้ำอ้อยนะ โอ้นี่หอมแดงเต็มเลยครับพี่น้อง กระเทียม <laughs> กระเทียม หอมแดงนะครับ <laughs> เยอะเลยหอมแดง โอ้ยมาไม่มะปรางนี่ก็เยอะ โอ้เยอะไปหมดนะ เดินชมก่อนนะ ช่วงนี้ก็ประมาณ10 โมงแล้วก็10 โมงแล้วนะ นี่นะกุฏิหลวงพ่อตรงนี้ซึ่งท่านจะมา เทศหรือมารับสังฆทานตรงนี้แต่รู้สึกว่ายังไม่มานะครับ ยังคงจะไม่ได้เวลานะครับ เดี๋ยวไปเดินชมกันก่อน บรรยากาศดีนะครับนะบรรยากาศร่มรื่นจ้ะ นะครับเห็นต้นไม้ ขึ้นกันมากมายเลย
วิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน
ก็สำหรับคำว่าวัดสวนแก้วนี่ก็ คำว่าสวนนี่ก็คือ อาจจะตรงกับทางวัดเขาเพราะว่าบริเวณรอบๆวัดบรรยากาศนะเขาเน้นเป็นแบบ สวนนะต้นไม้ต้นไร่เยอะแยะหมดเลยนะครับ
ทำไมภาพมันค้าง
คือทางวัดสวนแก้วเขาจะไม่มี โบสถ์ไม่มีเจดีย์ไม่มีวิหารนะครับนะ จะเป็นสวน ต้นไม้ สถานที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจกันไป โอ้นี่ศาลาการประเรียน นะครับ โอ้หัวเท้า เท้าเต็มเลย แล้วมีสินค้าจำหน่าย มีน้ำอะไรเนี่ย น้ำกัญชงกัญชานะครับนะ มะยงชิดมะปราง ก็เป็นจุด จำหน่ายสินค้าทางการเกษตรของทางวัดครับนะครับ ที่ผม ติดตามนะครับนะของรายการกัลยาโนโอเคนะครับนะ แล้วก็ ติดตามฟังท่านพระพยอมแล้วก็ พระพยอมนะก็ ท่านก็อยู่มาเทศมานานสมัยผมเด็กๆก็เทศนะ ตรงนี้เป็นที่จำหน่าย ต้นไม้นะครับนะ สวนแก้วพันไม้จำหน่ายไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เพราะมีวัวด้วยเลี้ยงวัวกัน ผมยังหาน้ำตกสวนธรรมไม่เจอ ตรงไหนไม่รู้ โอเคครับนะเอาเป็นว่าวันนี้สำหรับวัดสวนแก้วคงจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องออกจากวัดสวนแก้วแล้วก็ไปยังตลาดไทต่อเพราะว่ารู้สึกว่า ครึมๆนะครับนะฟ้าครึมๆนะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าวันนี้เราก็ไม่ได้เจอท่านพระพยอมนะท่านอาจจะติดธุระอยู่ตรงไหน โอเคครับนะเดี๋ยวไป ตลาดไทกันต่อเลยครับ